เคยสงสัยไหมภาพถ่ายภาพแรกของโลกหน้าตาเป็นยังไง แล้วคนยุคนั้นเขาถ่ายไปทำไม ทั้งที่มันยังไม่สวย ยังไม่ชัด แถมใช้เวลาถ่ายตั้ง 8 ชั่วโมง 8 ชั่วโมงเลยนะ ไม่ใช่แค่ยกกล้องขึ้นแล้วแชะต้องรอแสง ต้องตั้งกล้อง ต้องอดทนแบบสุดๆ ภาพนั้น ชื่อว่า View from the Window at Le Gras ถ่ายโดยชายชื่อโจเซฟนีเซฟออเนียปอภาพนั้นไม่ค่อยชัด แค่เห็นเงาตึกจางๆ จากหน้าต่างบ้านเขาแต่มันคือภาพถ่ายภาพแรกของมนุษยชาติ เป็นจุดเริ่มต้นของกล้องทุกรุ่น แอปรูปทุกแอป และเซลฟี่ทุกมุมที่เรามีทุกวันนี้โจเซฟไม่ได้แค่ถ่ายภาพ เขากำลังเก็บเวลา เอาไว้ในรูปบันทึกความทรงจำลงบนแผ่นภาพ เพื่อให้คนรุ่นหลังได้เห็นและรู้สึกไปด้วยย้อนมาที่ปัจจุบัน เราถ่ายรูปกันทุกวัน วันละหลายสิบภาพ แต่จำได้จริงกี่ภาพ มือถือเต็มไปด้วยรูปที่เราแทบไม่เคยกลับไปดู เพราะมันขาดความตั้งใจที่ทำให้ภาพหนึ่งใบมีความหมายแต่ถ้าเราลองเลือกรูปแค่ใบเดียวที่แทนช่วงเวลาหนึ่งได้จริง ๆ รูปที่พอเห็นแล้วใจมันนึกถึงขึ้นมาทันที แล้วถ้ามันไม่ใช่แค่ภาพ แต่ยังมีเสียงได้ด้วยล่ะแม่เหล็กติดตู้เย็นที่ใส่ภาพและเพลงได้ ชิ้นนี้แหละคือของขวัญที่ทั้งเรียบง่าย แต่โคตรมีความหมายคุณเลือกรูปได้เอง จะเป็นรูปคู่รัก รูปครอบครัว รูปสัตว์เลี้ยงก็ได้ใส่เพลงได้ตามใจจะหวาน เศร้า หรือสนุกก็เลือกได้หมดใส่ข้อความพิเศษได้ด้วย จะขอโทษ ขอบคุณ หรือบอกความในใจก็ไม่ติดมันอาจจะดูเล็กแค่ 10คูณ10 เซนติเมตรแต่สำหรับคนที่ได้รับมันใหญ่ในใจมากโจเซฟใช้เวลา 8 ชั่วโมงเพื่อภาพเดียวแต่วันนี้คุณใช้ไม่ถึง 8 นาที เพื่อสร้างของขวัญที่อาจอยู่ในใจใครบางคนไปอีกนาน ถ้าตอนนี้คุณมีใครสักคนในใจลองเลือกรูปหนึ่งใบ เพลงหนึ่งเพลง แล้วส่งให้เขาแบบไม่ต้องพูดอะไร เพราะภาพจะพูดแทนคุณเองและเสียงของมัน จะอยู่ตรงนั้นแหละทุกครั้งที่เขาเดินไปเปิดตู้เย็นเขาจะนึกถึงคุณ ก่อนเข้าทุกมือแม่เหล็กภาพบวก เพลงของขวัญที่สื่อความรู้สึกได้ของที่แม้แต่โจเซฟยังต้องยิ้มแล้วพูดว่าของแบบนี้สุดยอดจริง ๆ